เชิญท่านผู้อำนวยการครับได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกกับคุณครูที่เกิดในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนพฤษภานะครับ ท่านแรกเอาเป็นท่านผู้บริหารก่อนนะฮะ ท่านแรกครับท่านผอ.สกุลสนพลเครื่องกลางครับเรียนเชิญท่านรองเดชาเป็นผู้มอบครับ ขอเสียงตบมือให้ท่านเลยครับท่านเกิด 21 เมษายน 2503 นะครับ ยังหนุ่มแน่นนะครับท่านต้องห่วงครับเดี๋ยวเขาต่ออายุให้อีกถึง 70 ก็พอจะต่อให้ถึง 70 ว่างั้น ต่อไปนะครับ ท่านรองณัชชาศรีแสนปานครับท่านรอง
จารย์นเรศ
ผู้อำนวยการครับ
จารย์นเรศมาอยู่ฝั่งนี้
อ๋อได้ครับไล่เขียว 26 ธันวาคม 2511 นะครับอนาคตผอ.โรงเรียนสุราษฎร์ธานีวิทยานะครับตอนนี้ท่านได้อบรมผอ.มาแล้วครับต่อไปครับท่านรองจักรพันธ์จงเพ็งกลางครับรองผู้อำนวยการครับ 8 มกราคม 2509 ก็ยังหนุ่มป้อหล่อเฟี้ยวนะครับ ปิดเทอมไม่ได้ปิดไปไหนฮะเห็นท่านบอกทำงานอยู่โรงเรียนตลอด ครับเรามาเริ่มกันเลยครับเดือนธันวาคมครับคุณครูเบญเจริญครับแก้วประกอบครูการงานอาชีพครับ1 ธันวาคม 2507 ครับ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับอายุ หน้าตาอ่อนกว่าวัยนะฮะหน้าตาอ่อนกว่าวัยนะครับ คุณครูวาสนานาดีครับภาษาไทย 4 ธันวาคม 2526 เอ๊ะยิ่งทำไมยิ่งเห็นนานยิ่งตัวยิ่งสั้นลงไปเรื่อยๆทำอะไรมา อ๋อกินดีอยู่ดีมากตัวสั้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับคุณครูปกาวันยากลิ่นครับต่างประเทศ 7 ธันวาคม 2504 ครับ เพิ่งกลับมาจากแดนโสมนะครับ ไปกินกิมจิมานะฮะ ไม่ค่อยได้ดูเลยครับอยู่แต่บนรถก็หนาวไม่เอาเสื้อหนาวไปครับพวกบ้านนอกไปเที่ยวครับ เอาไปถ่ายมาสวยนะครับ คุณครูพานุพงศ์จำปาทองครับภาษาไทย 11 ธันวาคม 2529 ครับ ครับข้ามอีกท่านหนึ่งไปนิดนะครับคุณครูบดินทร์สิงหาครับการงานอาชีพ 8 ธันวาคม 2526 เลี้ยงส่งไป3 ทีแล้วยังไม่ไปเลยนะครับ ตกลงจะให้ผมเลี้ยงกี่ครั้งครับ ใจคอใจเลี้ยง15 ครั้งเหรอถึงจะได้ย้ายเลย ต่อไปครับ คุณครูสุรสิทธิ์ ดวงสว่างดอนสว่างนะครับ 17 ธันวาคม 2530 น้องนนท์นะครับน้องใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คุณครูมาริวันเจิมจอหอครับสังคมศึกษา 18 ธันวาคม 2517
9 นาทีเดียว